ไงให้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ยืนให้เรียบร้อยเวลาพ่อสอนแล้วมองหน้าพ่อตั้งใจฟัง ไม่ต้องทำตาหวานปิ๊ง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 ไม่ต้องทำ ไม่ต้องปิ๊งปิ๊ง ตั้งใจฟังดีๆพ่อซีเรียสนะพ่อจริงจังนะ จริงจังนะอย่ามาทำเป็นเล่นนะ
เป็นเล่น
ตั้งใจฟังมองหน้าพ่อ ถอดรองเท้าถุงเท้าเสร็จเก็บเรียบร้อยเสร็จแล้วไปทำอะไร
กินขนมกินข้าว
เอ้ยถอดชุดนักเรียนก่อนสิ แล้วค่อยกินข้าว แล้วกินขนม
ยืนดี
ยืนให้เรียบร้อยยืนเรียบร้อยแล้วค่อยอาบน้ำกินนมด้วย เราได้ดูการ์ตูนแป๊บหนึ่ง3 นาที ใช่ไหมครับ 4 นาทีโอ้ ใช่แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านทุกวันด้วยเข้าใจ
ๆยืนดี
ยืนให้เรียบร้อยยืนยังไง ให้พ่อสอนใช่ไหม โอเคหรือยัง จริงจังไหมเนี่ย จริงจังไหม จริงจังไหม พ่อพูดสอนจริงจังไหม ตั้งใจทำได้ไหมครับ เก่งมากขอบคุณครับพ่อด้วย โอเค เป็นเด็กดีนะ ไม่ดื้อไม่ซน รักพ่อรักแม่รักน้อง โอเคไหม
ไม่ตีน้อง
ไม่แกล้ง
ก็แล้วก็แบบเป็นเด็ก
ไม่แกล้งน้องนะครับ โอเคไหมครับ เก่งมากไปรักแม่ด้วยไป